ตลาดนัดรถไฟเวอร์ชั่น Mexico อาซาดา
อาซาดะ ผัดเนื้อนี่แบบ
เออ สวัสดีทุกๆคน พวกเรา mynameiskustard การเดินทางขับทำไมก็ขับมาถึงไมล์สุดท้ายแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ในคัสตาร์ดมา ห้า เดือนครึ่ง มันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ แต่ก่อนที่พวกเราจะถึงบ้าน เราจะพาคัสตาร์ดขับข้ามไปประเทศ Mexico
Welcome to Mexico โอ้ดูลวดหนาม
อู้หู ดูหนาวโหดมาก อันนี้คือสะพานลอย
ขึ้น
ซึ่งดีกว่าของเมืองไทยนะเว้ย
เอาจักรยานขึ้นได้
จักรยานขึ้นได้ คุณแม่ขึ้นได้ ถ้าแม่เหนื่อยแม่ก็แบบ
อ๋อเออ
มันเพลินขึ้นเนินนิดเดียวค่อยๆขึ้น
มันค่อยๆขึ้น น่ากลัวเหมือนกัน
อันนี้แปลว่า
เออ ไม่รู้ภาษาจะเข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
อ่ะ
เรายังไม่เข้าใจเลย
<laughs>
ไหนมาดูสิ เงินเปโซหน้าตาเป็นไง
ทำไงอ่ะแจกจ่าย จะเอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้
อ่ะ
โอ้โหเร็วมากเลย ไป ไปกินมาการิต้ากัน มันคืออะไรก็ไม่รู้ ตะกี้กว่าจะสั่งมาการิต้าได้ก็ประมาณสิบนาที
เออเออ โอ้ <laughs> Gracias กินยังไงเนี่ย
โอ้กินแทนข้าว แค่เห็นก็หายหายร้อนแล้วอ่ะ สุดยอด
สุดยอดเลย
เอาแล้วนะ
<laughs> ยากเหลือเกินครับ
ยากเหลือเกินรักอะไร
อืม
มันคือเหมือนเหมือนในนั่นน่ะมะขามบ้านเราอะ
อืมให้มะขามแบบมันแบบเผ็ดเผ็ดหวานหวานเนาะ
อืม นาโชแคนที่นา ดีไหม
อืมอืม เลยอืม เนื้อหอม
อื
อืม นุ่ม
ม นุ่ม ตอนนี้ก็กำลังรอ Uber ไปตลาดนัดกลางคืน
ตลาดนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนนะ เพราะตองหามา เราก็มารอริมถนนเลยจ้า
ตลาดใหญ่ด้วย
จ้า
ทำไม Uber เรามันไปอ้อมไกลจังวะ อย่าโทรไปนะคุยคุยไม่รู้เรื่อง
เกือบไปรอ
เปลี่ยนมาคันหนึ่ง นี่ Uber โคตรไกลเลย
เหนื่อยเหมือนกันนะเออ
ครึ่งชั่วโมง
ก็เป็นประสบการณ์ที่ยากจังวะ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลย
เออ
เหมือนแบบเป็น
เอายิ้มยิ้มให้อย่างเดียวเขาก็ยิ้มให้แล้วก็ยิ้มให้
ยิ้มให้อย่างเดียวเราก็ยิ้มให้มาถึงแล้วค่ะ ตลาดนัดรถไฟเวอร์ชั่น Mexico
Mexicali แต่ละบ้านเขามีลูกกันเยอะมากเลย สี่ห้าหกคน
ภารกิจของเราคืนนี้ก็คือการสั่ง
Street Taco
ให้ได้นะคะ ใครจะสั่ง
จะสั่งอะไร
โอเค อะไรนะ สเต็กเนื้อเนื้อภาษา
Asada
อาซาระสอง
Dos Taco
ทาโก้สองอัน
<laughs>
ทาโก้เนื้อสองอัน
ไม่รู้พร้อมยัง
พอแล้ว
เอ่อ taco เอ่อ dos asada asada taco yeah dos asada
Corn.
เอ่อ
Here or to go?
เอ่อ dos
Asada.
asada
Alright. อุ้ยเก่งเว้ย โอเค ต่อไปใส่ซอส
ใส่นิดเดียวพอนะ
เออเออเออ
กลัวมันโหด
แป้งมันบางมาก มันมันบางกว่าที่แบบปกติกินที่อื่น
อืมแล้วมันหนึบอ่ะ
เออ มันหนึบคือแบบไม่ได้มีอะไรเยอะ
ตัว ตัวรสชาติเนื้อนี่แบบอืม
เออ
เขาหมักแบบดีมากเลย
อร่อย
คืออะไร
มันคือข้าวโพด แต่เราอ่ะไปเข้าใจว่าเออ มันก็คงคล้ายๆแบบ
ข้าวโพดใส่เนยบ้านเรา
ข้าวโพดอบเนยแบบหวานๆแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ
เอออบเนยแบบหวานๆเค็มเค็ม
มันเป็นแบบ ข้าวโพดย่างใส่ชีสเค็มๆ ไม่ไหม้
<laughs> แปลกดี
งง
อันนี้
ๆส่วนอันนี้เขาเรียกว่า
Cheros Cheros
เราคิดว่าเขาให้เราฟรีเว้ย เพราะเพราะว่าเราสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เพราะว่า
เขาชูนิ้วมาสองหรือสามก็สอง เขาคงคิดว่าเอาอันเนี้ยสองถุง
อืม
เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาหนึ่งอันเขาเข้าใจผิดว่าหนึ่งอันคือหนึ่งชิ้นหนึ่งอันเขาบอกพอจะจ่ายตังค์เขาบอกไม่เป็นไรเขาก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะไปซื้อขนมเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมต้องการหนึ่งถุง <laughs> อืมไม่
แค่อยากให้เราชิมเฉย
<laughs> ไปซื้อเพิ่มเดี๋ยวฉันกินด้วย
ๆโอเค
โอเคฉันไปซื้อเพิ่มอุดหนุนเขาหน่อยภารกิจครั้งนี้สำเร็จไหม เย่ <laughs>
ทางเวอร์
เนี่ย น้ำหมา สามกิโล
แคบหมู
มันมันใหญ่ยังไงนะ
เขาอาจจะเป็นวิธีการกิน
ใหญ่เท่าหน้า ท้องถนน Mexico เป็นไงบ้าง
ประเทศไทยดีๆนี่เอง
เขาเหนือเมืองไทยเลย มีหมาจรจัดด้วย
อ๋อ
ได้เพื่อนแล้ว
Porque tengo los millones, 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 millones. Porque tengo los millones, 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 millones. Porque tengo los millones, tengo los millones, tengo los millones, tengo los millones. Porque tengo los millones, tengo los millones, tengo los millones, tengo los millones. Porque tengo los millones, che, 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 che. Porque tengo los millones, che, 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 che. Porque tengo los millones, che, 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 che.
El dinero no me hace feliz, pero a ti falta. Yo juego con mil amos y mil en tu la banca.
ดูดิ
โอ้ยแทบตาย
เป็นป้าแก่กับลุงแก่แบบโดนเด็กชวนเต้น
<laughs> มีแต่เด็กๆแบบ
เมื่อกี้แบบเพื่อนจะร้องไห้บอกเลยจะกลับบ้านแบบเพื่อนกอดสามสี่ท
แบบ make friend เออแบบอยู่ดีก็แบบเขามาเต้นด้วยฮะ
ี เออก็เต้นกับเขานิดๆหน่อยๆแบบมันคงคลิกมั้ง
เออ แต่เขาไม่ยอมให้ไปเลย
เออนั่งรอ Uber กลับโรงแรมอยู่ ป้าไม่ไหวแล้วเที่ยงคืนแล้วป้าต้องนอนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าหน้าเหี่ยว
bye bye โรงแร
bye bye โรงแรม
ม
Mexico เม็กซิกัน
บ้านเมืองเขามันเหมือนประเทศไทยนะ
เออ
ขนาดเสาไฟยังเหมือนเลยอ่ะ
ชานเมือง
อันนี้แบบว่า fit in มากหน้าตาเหมือนอามิโก้
<laughs>
ล้ำว่ะ
Street of Mexico Entertainment during
Traffic
light
โอ้โห
ขายพวงมาลัยมันธรรมดาไปแล้ว
ใช่แบบ
กายกรรมดูโอ้โหมีคนให้เยอะด้วย
มีกายกรรมเอออันนี้คือธงชาติ เขาปลูกไว้เหรอหรือยังไงโหถ้าเกิดสมมติว่ามันสะบัดนี่มันคงดี
ใหญ่มากเลย
เออ
ได้จัง
จริง วันนี้เราสองคนก็
มาตามหา
เอออีกหนึ่งวันนะ เรา survive ไปแล้วคืนหนึ่ง
ของกิน
วันนี้เราก็จะมาหาของกิน
แต่แบบถนนแม่งแบบน่ากลัวมากอะบ้านทุกบ้านมีลวดหนาม
ต้องไป กลัวมาก เออ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปจอดที่ไหน ด้วยความที่คัสตาร์ดก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่
แล้วก็เด่น
อืม แต่เราก็จะสู้ ถึงแม้ว่าทุกคนไปสี่ย่านมุมเมืองไหน ก็มองเราสองคนเป็นตัวประหลาด เราก็จะสู้
หอมมาก หอมกินยัง <laughs> มานวดแป้งกันตรงนี้เลย เอาละ
เอานี้อันนี้ยังดีอันนี้ยังมีลูกให้ชี้นะเว้ยแก
เออ
Thank you.
คือทาโก้เนื้อ
ทาโก้เนื้อ
อันนี้เป็น quesadilla
อันนี้คือ quesadilla คือ
มันใส่ชีส
อ๋อ ใส่ชีส บอกเลยว่าช้อนมากกว่าข้าว
เครื่องเคียงเขาเยอะมาก
<laughs> ดูดิ เครื่องเคียงเยอะมากเหมือนแบบว่ากินอาหารเกาหลี โอ้ยนี่คือน่าจะเป็นต้นหอม
แล้วก็มาช็อปกันต่อ
Hot sauce มาม่า ป๊อปคอร์น แล้วก็
อือฮึ
ทาดา
อือฮึ No,
No.
can't buy. Have to open.
Así.
Smaller.
Esta es, esta no te la pueden vender porque tienes que traer una.
Oh, she, she can sell the bottle. Oh, she can't.
You cannot.
Okay.
Oh.
Chica, no.
Okay, yeah, yeah. Okay.
Yeah, smaller one's fine.
Come on.
<laughs>
Right. See.
What?
Yeah.
เป็นข่าวเว้
นะครับ
ย เขาบอกว่าแล้วพบกันใหม่
ขอบคุณที่มาเที่ยว Mexicali
เอ๊ะแล้วพบกันใหม่ เป็นเทอร์ท็อปแล้วอะ
ต่อไปแล้ว
Mexico that way
ยู เอส border
U S A this way. นี่
ตอนนี้แบบ
Lake Morena
ลงมาจากตรงนั้นอ่ะภูเขานั่นอ่ะ
ภูเขานี้
เออแล้วแบบมาเป็นเมือง stop แรกที่แบบมากินอาหารเช้ามาอาบน้ำมาตามรอย
ไฮเกอร์ตอง
อ่า hiker ตองเดิน พี ซี ที มาเมือง
พบกับคุณตองนักเดินป่าค่ะ ให้ไปดูที่นอนคืนแรกกัน
มารำลึกความหลัง อันนี้คือจุดที่มาถึงวันที่สองตอนเช้า จำได้ว่าตื่นมาอยู่บนเขาข้างหลังนี้ ประมาณสองสามไมล์แล้วแบบปวดขี้
โอ้ย
แต่ว่าแบบพยายามจะจะใช้ไอ้ที่ขุดอะตอนนั้นแบบไม่ได้เตรียม ไม่ได้ฝึกขุดไว้ คิดว่าเออ เดี๋ยวไปขุดไปตายดาบหน้า ตื่นมาปวดขี้ ขุด พยายามขุดเท่าไหร่ก็ขุดไม่ได้ มันแข็งดินมันแข็งมาก วิ่งลงเขามาสามไมล์เพื่อที่จะไปแล้ว
คือไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าคือกะว่าแกคงจะแบบซึ้งมาพูด
อ๋อแบบความรู้สึกว่าโหแบบอืมคิดถึงอะไรเงี้ย
เออโหกลับมาที่ที่เดิมเปล่าปวดขี้
วิ่งลงมาจากเนี่ยข้างบนเนี่ยสามไมล์ลงไปข้างล่าง เป็นสิ่งที่น่าจดจำ สร้างสร้าง
สร้างสร้างสร้างความ
สร้างความสุข
สร้างความทรงจำด้วยกัน
ความทรงจำ ปวดขี้
ความความทรงจำที่คุณจะไม่มีวันลืม
เงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีหรือสิบปีก็จะมีความทรงจำนั้นว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราปวดขี้แล้วเราก็วิ่งลงไปขี้แล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆที่จะไม่มีวันลืม
อืม อืม ใช่
คำคมของไฮเกอร์ตองในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะอาหารเย็นวันนี้สนับสนุนโดยท่าสยามจะให้กินแบบได้อารมณ์ก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงเทพก็ต้องแบบนี่จ้ะตามอะไรอะ
เอามาละอาวุธ
อาวุธอุ้ยเจ็บตอมอ่ะนี่เราจะไป
พี ซี ที ไปเดินจาก
เราจะ
Mexico ไปแคนาดา
ไม่ใช่ละ
เอาล่ะ
ไม้แรกพอ
โอเค
คัสตาร์ดขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอ
ได้
โอ้ยไป
เดิน พี ซี ที กันแคนาดา
<laughs> อากาศเย็นกำลัง
โคตรร้อนหนึ่งไมล์อีกสองพันหกร้อยสี่สิบเก้าไมล์
<laughs>
ปีหน้าไหม
พอ ไม่
เอาให้ไปถึงแคนาดาเลยปะ
ไม่ เดี๋ยวขับไป
นี่ไงก็ หนึ่งไมล์แล้วลองคิดดูดิว่าแค่ทำอย่างเงี้ยซ้ำกันอีกแค่สองพันหกร้อยสี่สิบเก้าที
ถ้าอย่างนั้นคนทั้งโลกเขาก็ทำได้เว้ย
ทำได้นะ
คนเราอ่ะมันชอบไม่เหมือนกันไง ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปช้อปปิ้งดีกว่า
ไปกินเนี่ยไหม
ไปกินดีกว่า
ไปกลับใหญ่มากเลยนะลมแรงจังปิดพัดลมหน่อยเปิดทำไมซานฟรานซิสโกผ่านมาแล้วห้าเดือนครึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย
ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันซีซั่นหน้า
ซีซั่นหน้า My name
Is
is
Kustard
Kustard.
ทริปแรกของคัสตาร์ดก็จบลงไปอย่างสมบูรณ์ จากวันแรกที่เรามีคัสตาร์ดเข้ามาชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเลย ตัดสินใจที่จะละทิ้งทุกอย่างลองไปผจญภัยกับทริปยาวๆ ใช้ชีวิตอยู่กับมัน เดินทางจากซานฟรานซิสโกไป阿拉สกา ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าพวกเราจะทำได้ มันเหมือนเริ่มจากศูนย์อะเรียนรู้ทุกอย่างไปด้วยกัน กอบโกยประสบการณ์ สร้างความทรงจำ แต่มันก็ทำได้แล้ววันนี้ มันไม่ได้เป็นประสบการณ์แบบไปเที่ยวอะมันคือการผจญภัย มันคือการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วมันก็ยากมากเลยเว้ย แต่พอเราผ่านจุดนั้นมาได้อะมองกลับไปอะเฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะกล้าตัดสินใจที่จะออกไปทำมันหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะ อยู่กับพวกเรา mynameiskustard ไปนานๆ